ไม่รู้ว่าฉันอิจฉา
อีกขึ้นอีก
สุขใจ น้ำตาที่ไหลนั้นไหลมาจากจุดไหนเป็นเพราะฉันเสียใจ
ซาดิสครับซาดิส
หรือเป็นเพราะฉันชื่นชมที่ได้เห็นเธอกับเขารักกันขนาดนี้ฉันควรจะยินดีที่เห็นเธอสุขสันต์มากกว่าที่จะรู้สึก ไม่อยากให้เป็นเขาเล
ต่อ
ยเพราะว่าฉันนั้นอิจฉาหรือว่าสุขใจ น้ำตาที่ไหลนั้นไหลมาจากจุดไหนเป็นเพราะฉันเสียใจ
ฉันเสียใจ
หรือเป็นเพราะฉันชื่นชมที่ได้เห็นเธอกับเขารักกันขนาดนี้ฉันควรจะยินดีที่เห็นเธอสุขสันต์มากกว่าที่จะรู้สึก ไม่ร้องเลยล่ะ ไม่เห็นจะร้องเลยล่ะ
ก็บอกแล้วร้องไม่ไหวมันสูง
ไหวพี่ร้องไหวโอเค
มันต้องปรับคีย์
พี่ร้องไหวไง
พี่ร้องไม่ไหวพี่เคยร้องแล้วปิ้นเลยเออ
ใช่เหรอ
เพลงนี้ร้องได้ฮุกเดียว ก็ถึงบอกไงจะปรับคีย์ก็น้องบอกจะเอาคีย์ปกติอ่ะพี่ให้
ก็อยากดูพี่ร้องไงอยากดูคนเก่งๆร้อง
ไม่เก่งไม่เก่ง นี่นะครับเป็นผลของ
การจะพักผี
ไอ้คนดื้อนะมันบอกว่ามันร้องได้นะให้ร้องเพลงบีพิรพัฒน์ไปเลย จัดเต็มไม่ต้องปรับคีย์ สะใจ ตอนนี้เราอยู่กันที่บ้านอีสานนะครับเอาสเปรย์มาฉีดสเปรย์ก่อน ฆ่าเชื้อ อยู่บ้านอีสานนะครับนี่เรากำลังกิน อันนี้คือสั่งมาแค่สองอย่างเนาะ
ใช่ครับ
เอาแต่น้องกินข้าวมาแล้ว
ใช่ครับ อันนั้นสเปรย์